รถยนต์นั้นเบรกไม่อยู่เกิดได้หลายสาเหตุดรัมเบรกนั้นส่วนมากแล้วจะเป็นล้อที่อยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้น โดยมากแล้วรถยนต์นั้นล้อหน้าจะเป็นระบบดิสเบรก ล้อหลังจะเป็นระบบดรัมเบรกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความแตกต่างระหว่างดิสเบรกและดรัมเบรกนั้นแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งผมอยากให้ทุกท่านนั้นเรียนรู้หลักการทำงานของระบบเบรก นั้นทำงานอย่างไรก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการซ่อมในภายหลัง นี่คือภาพของรถยนต์ที่ใช้ระบบเบรกดิสเบรกด้านหน้า โดยมากแล้วรถยนต์ทุกคันในยุคปัจจุบันนี้ใช้ระบบแบบดิสเบรกความหมายของดิสเบรกหมายถึง จะมีผ้าเบรกนั้นฝั่งซ้าย และจะมีผ้าเบรกนั้นฝั่งขวา นั่นหมายถึง จะประกบเข้าหากันแบบนี้ นั่นก็คือส่วนนี้นั่นเอง จะมีผ้าเบรกอยู่ฝั่งขวาหนึ่งชิ้น ฝั่งซ้ายหนึ่งชิ้น แล้วก็มีจานดิสเบรกตัวนี้อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้น เมื่อล้อหมุน ลักษณะนี้ มันก็จะหมุนอยู่กึ่งกลางของผ้าเบรก เมื่อไหร่ก็ตามที่คนขับนั้นเหยียบเบรก ผ้าเบรกทั้งสองจะวิ่งเข้าหากันแบบนี้ การวิ่งเข้าหากันหมายถึงการเกิดแรงเสียดทานของจานดิสเบรกนั้นที่สัมผัสทำให้รถยนต์นั้นเกิดการชะลอตัวหรือหยุดในที่สุดนั่นเอง และนี่ก็คือระบบเบรกแบบดรัมเบรกซึ่งส่วนมากแล้วในรถยนต์อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะใช้เบรกหลังเป็นแบบดรัมเบรกดรัมเบรกกับดิสเบรกความเหมือนกันก็คือผ้าเบรกนั้นจะอยู่กับที่ และนี่ก็คือฝาครอบเราเรียกว่าดรัมเบรกหมายถึงมีแผ่นแรงเสียดทานที่เป็นรูปวงกลมอยู่ด้านใน ลักษณะนี้เปรียบเสมือนเป็นกระทะหรือจานครอบเข้าไปในเพลา เพลานี้ก็หมุนไปตลอดเวลาขณะที่คนขับ แต่ผ้าเบรกนั้นอยู่กับที่ไม่ต่างกันกับชนิดดิสเบรกก็คือผ้าเบรกนั้นอยู่กับที่ แต่เพลานั้นหมุน เมื่อเราเอา ฝาครอบของดรัมเบรกนั้นใส่เข้าไป มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็คือ จานดรัมเบรกนั้น หมุนไปขณะที่คนขับนั้นขับเคลื่อนไปด้านหน้าหรือไปด้านหลัง ส่วนที่อยู่กับที่นั่นก็คือผ้าเบรกที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น เมื่อคนขับนั้นเหยียบเบรก ผ้าแบบดรัมเบรกก็จะถ่างออก ส่วนผ้าแบบดิสเบรกก็จะหุบเข้าเพื่อบีบจานเบรกเหมือนภาพเมื่อสักครู่ที่ท่านเห็นนั่นเอง เมื่อคนขับทำงานเหยียบเบรก ทำให้น้ำมันนั้นมีแรงดันจากแม่ปั๊มที่อยู่ในห้องเครื่องยนต์ส่งแรงดันนั้นมาถ่างให้ก้ามเบรกนี้ถ่างออกไปด้านซ้ายหนึ่งชิ้น ไปด้านขวาหนึ่งชิ้นทำให้ผ้าเบรกทั้งสองชิ้นนั้น ไปสัมผัสกับจานดรัมเบรกนั่นหมายถึงเกิดแรงเสียดทานทำให้จานเบรกหรือเพลานั้นหยุดหรือชะลอลงนั่นเอง ข้อดีของเบรกแบบดิสเบรกนั้นก็คือการปรับตัวแบบอัตโนมัติเพื่อให้อยู่ใกล้ชิดกับจานดิสเบรกนั้นตลอดเวลา หมายถึงนี่คือจานดิสเบรก มันจะขยับเข้าไปชิดอยู่ตลอดเวลาขณะที่เครื่องยนต์นั้นทำงาน แต่ไม่ถึงกับจานเบรกนั้นสัมผัสอยู่แบบแนบแน่นแต่หมายถึงการปรับตัวของลูกสูบนั้นสามารถปรับตัวแบบอัตโนมัติถึงแม้ผ้าเบรกนั้นจะบางลงหรือหนาขึ้น นั่นคือข้อดีของเบรกชนิดนี้นั่นก็คือเบรกแบบดิสเบรกส่วนเบรกแบบดรัมเบรกนั้นมีข้อเสียมากกว่าดิสเบรกสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าเมื่อรถยนต์ของท่านนั้นใช้งานไปนานผ้าหรือ จุดแรงเสียดทานจุดนี้ก็จะหมดลงไปเรื่อยๆสิ่งที่ตามมาก็คือระยะระยะที่เป็นความห่างของผ้าเบรกกับจานดรัมเบรกนั้นจะห่างขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ระบบเบรกแบบดรัมเบรกนั้นจะไม่มีการปรับแบบอัตโนมัติข้อเสียของจานเบรกหรือระบบเบรกแบบดรัมเบรกนั้นก็คือเมื่อเบรกนั้นหมดลงหรือผ้าเบรกนั้นบางลงสิ่งที่ตามมาก็คือ แป้นเหยียบเบรกนั้นจะต่ำลงหรือบางครั้งท่านอาจจะต้องย้ำ สองถึงสาม ครั้งเบรกจึงอยู่สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าผ้าเบรกนั้นห่างจากจานดรัมเบรกทำให้การขยับตัวออกไปสัมผัสหรือแรงเสียดทานขยับออกมานั้นใช้เวลาค่อนข้างนานนิดหนึ่งดังนั้นจานเบรกห่างจึงมีผลทำให้ เบรกนั้นต่ำลงและผลต่อเนื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าเบรกหน้านั้นหมดมากขึ้นผสมผสานกับผ้าเบรกหลังนั้นหมดขึ้นจึงเป็นที่มาของ แป้นเบรกนั้นต่ำลงนั่นเอง นี่คือลักษณะของล้อหลังซ้ายซึ่งมีน้ำมันเบรกนั้นไหลซึมออกมาเป็นอย่างมากนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เบรกของรถยนต์คันนี้นั้นเบรกไม่อยู่ หรือเราอาจจะเรียกว่าเบรกแตกอย่างที่ผมพูดให้ฟังเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาส่วนล้อด้านขวานั้นก็สังเกตเห็นว่ามันจะแห้งหมายถึงน้ำมันเบรกนั้นไม่มีการรั่วไหลเดี๋ยวเราไปทำการซ่อมกันว่าวิธีการซ่อมนั้นซ่อมอย่างไรอันดับแรกก็คือการถอดล้อนั้นออกจากตำแหน่งของที่อยู่ของมัน แล้วเราก็เอาน็อตเบอร์สิบสองมาสองตัว เราก็เจอสาเหตุการรั่วแล้วนั่นก็คือกระบอกเบรก ที่ล้อ กระบอกเบรกนั้นก็จะมีรถยนต์ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะสำหรับรถยนต์ที่เบรกหลังนั้นเป็นแบบดรัมเบรก คำว่าดรัมเบรกหมายถึงมีผ้าเบรกแบบนี้ สองอัน ฝั่งขวาหนึ่งอัน ฝั่งซ้ายหนึ่งอัน แล้วก็ปลดล็อก สำหรับจุดนี้ก็จะเป็นตะปูข้างในเป็นตะปู เราต้องกด แผ่นบางๆนี้เข้าไปแล้วตะปูก็ได้ออกมาเดี๋ยวดูวิธีการถอดยังไง เอามือด้านหนึ่งไปกดข้างหลัง แล้วก็หมุนแบบนี้ ชิ้นส่วนเหล่านี้เราต้องทำความสะอาดด้วยน้ำ ทำความสะอาดแล้วก็ล้มเป่าแห้ง หลังจากเรา ไปหาอะไหล่แล้วปรากฏว่า ลูกยางตัวนี้ไม่มีขาย ลูกยางตัวนี้ไม่มีขาย สาเหตุเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นรถยนต์รุ่นบางรุ่นก็มีอะไหล่ขายแยกบางรุ่นก็ ไม่มีแยกแต่ก็จะ ขายมาเป็นชุดแบบนี้เลย ตัวใหม่มาเลย แต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเปลี่ยนลูกยาง ในกรณีที่รถบางรุ่นนั้นมีอะไหล่ เราก็ เอายาง ตัวนี้ออกมา ด้วยการใช้ ไขควงบางๆแบบนี้ แง้มออก ลักษณะก็จะเป็นยางแบบนี้ออกมา อ่า มันก็อยู่ในร่อง นี่คือร่องของยาง ยาง แต่ถ้าในกรณีที่เราหาอะไหล่ได้บางรุ่นก็จะมีอะไหล่ขาย การใส่นั้น เอาด้านที่ ใหญ่กว่านั้นออก เพราะฉะนั้น เวลาใส่เข้าไป มันก็อยู่ลักษณะหัวชนกันแบบนี้ ก็คือ สวมเข้าไปอย่างนี้ สวมเข้าไปอย่างนี้ การอยู่ของมัน ก็จะเป็นการอยู่ในกระบอกนี้ โดย เอายางด้านด้านโตนั้นเหมือนเหมือนอะโหลให้มันหันหน้าเข้าหากันนั่นเอง แล้วก็จับยัดเข้าไป การจับยัดเข้าไปนั้น ต้องเทน้ำมันเบรกใส่เพื่อเกิดการหล่อลื่น ทั้งฝั่งขวาและทั้งฝั่งซ้าย แล้วก็ อย่าลืมใส่สปริงนะถ้าในกรณีรถรุ่นนั้นจะมีสปริง ใส่สปริงเข้าไปก่อน แล้ว จึงเอาลูกสูบที่มียางนั้นใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วใส่ยางกันฝุ่น ปิดยางกันฝุ่นให้เรียบร้อย แบบนี้ อ่านี่ผมยกตัวอย่างให้ดู มันก็อยู่ลักษณะนี้ รูปร่างออกมาก็จะ เป็นอย่างนี้คือรูปร่างที่สมบูรณ์ เดี๋ยวเราจะไปใส่ แต่ว่า ก่อนที่เราจะใส่เราต้องทำความสะอาดชิ้นส่วนก่อน วิธีการประกอบก็ ขั้นแรกก็เอา ลูกปั๊มหรือกระบอกเบรกนี้ใส่เข้าไป ตำแหน่งเดิมเหมือนตอนที่เราถอด เมื่อเราใส่กระบอกเบรกเข้าไปแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้ หลังจากเราใส่กระบอกลูกปั๊มนี้เข้าไปแล้ว เราก็จะประกอบผ้าเบรก เหมือนกันกับที่เราถอดออกมา ก็คือมีตะปูอยู่ตรงนี้ ล็อก ฝั่งซ้ายฝั่งขวา วิธีการไล่ลมก็โดย ทำได้โดยสองคนคนหนึ่งนั่งอยู่ตำแหน่งคนขับ แล้วอีกคนก็อยู่ที่ตำแหน่งล้อหลังจุดที่เราซ่อม นั่นก็คือคนข้างล่างหรือคนที่อยู่ข้างล่างติดล้อนั้นก็จะสั่งให้คนข้างบนบอกว่าย้ำ การย้ำนั้นก็จะต้องย้ำแบบนี้ ก็คือย้ำ ย้ำไปเรื่อยประมาณสิบครั้ง คนไล่ลมก็จะบอก เหยียบก็จะเหยียบทิ้งไว้เฉยๆหลังจากนั้นแล้วคนที่อยู่ข้างหลังหรืออยู่ที่ล้อก็ทำการปล่อยน้ำมันเบรกนั้นออกเอาย้ำคนข้างบนก็จะย้ำสี่ห้าเที่ยว เหยียบ คนข้างบนก็เหยียบแล้วคนที่อยู่ข้างล่างก็ทำการปล่อยน็อตตัวนี้คลายน็อตออกมาตำแหน่งทวนเข็มนาฬิกาจนกระทั่ง มีฟองอากาศและน้ำมันเบรกนั้นออกมาพร้อมกัน แล้วก็ทำการปิด ที เอาเหยียบย้ำย้ำไป ก็จะย้ำอีกประมาณห้าถึงสิบครั้ง แล้วก็เหยียบ แล้วก็คลายน้ำน้ำมันออก แล้วก็ปิด แล้วก็สั่งคน เหยียบคนย้ำต่อมาเอาย้ำ ย้ำอีกห้าครั้ง แล้วคลาย จนกระทั่ง น้ำมันนั้นไม่มีฟองอากาศ การสังเกตว่าน้ำมันมีฟองอากาศนั้นก็คือจะมีเสียงลมออกมาผสมกันดังฟุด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  แต่ถ้าฟองอากาศไม่มีแล้วน้ำมันนั้นก็จะออกมาล้วนๆก็เป็นการเสร็จพิธีการซ่อมเบรก